เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัตร สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยาย ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้แปลความว่า บุคคลไม่ควรลืมตน ลืมตนหมายถึงไม่นึกถึงตน ไม่รู้จักตน แต่ปกติมักจะถือเอาความเพียงว่า ได้ดีมีอำนาจวาสนาบารมีแล้วก็ลืมฐานะเดิมของตน ที่จริงความลืมตนมีความหมายที่กว้างขวางลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น ความหมายที่กว้างที่ลึกของคำว่าลืมตนอาจรวมลงในความหมายว่า ตนเป็นใครมีความสำคัญหรือไม่สำคัญเพียงไร ก็ไม่จำไว้ให้ถูกต้องตามเป็นจริง อาจจะเป็นคนสำคัญมาก ก็ไม่จำไว้ให้ถูกต้องว่าตนเป็นคนสำคัญมาก เมื่อไม่จำไว้ให้ถูกต้อง ก็จะปฏิบัติไม่ถูกต้อง มีความสำคัญมาก ไม่ปฏิบัติให้เหมาะให้สมกับความสำคัญของตน ก็ใช้ไม่ได้ ก็ไม่เกิดผลสมควรกับฐานะที่ตนเป็น ผู้มีความสำคัญมาก แต่ปฏิบัติเท่ากับผู้มีความสำคัญน้อย ในบางกรณีถือได้ว่าเป็นความสุภาพถ่อมตน แต่บางกรณีไม่ถือเช่นนั้น ในบางกรณีจะก่อให้เกิดความเสียหาย คำโบราณว่าเป็นหงส์มาเกลือกกลั้วกับฝูงกา มีความหมายว่า หงส์ทำตนผิดฐานะ เกิดความเสื่อมเสีย หงส์ก็ลืมตน บางคนมีความสำคัญน้อย เป็นผู้มีฐานะเล็กๆ แต่ไม่จำฐานะของตนไว้ให้ดี ลืมฐานะที่แท้จริงของตน ก็ยากจะปฏิบัติให้ถูกต้องได้ เป็นการลืมตนด้วยเหมือนกัน คนเล็กๆทำตนทัดเทียมกับคนสูงส่ง คนเล็กๆก็ลืมตน ความลืมตนไม่มีคุณ มีโทษสถานเดียว ท่านจึงสอนไม่ให้ลืมตน ดังพุทธภาษิตที่ยกขึ้นกล่าวว่า บุคคลไม่ควรลืมตน การจะระวังตัวไม่ให้เป็นคนลืมตนได้นั้น จำเป็นต้องมีสติ ต้องมีความสุจริต คือสุจริตใจต่อตนเอง ต่อผู้อื่นทั้งปวง คือมีสติสำรวจฐานะที่แท้จริงของตนทุกประการ ทั้งชาติกำเนิดความเป็นอยู่ ภาระหน้าที่ เมื่อสำรวจเห็นเช่นไรแล้ว ต้องมีความสุจริตใจ ที่จะยอมรับกับตนเองว่าเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ว่า จะทุจริตบิดผันด้วยเหตุผลที่ยกขึ้นเองตามความพอใจ ความสุจริตใจนี้ต้องมีต่อผู้อื่นทั้งปวงด้วย คือต้องมีความสุจริตใจที่จะยอมรับกับตนเองว่า ผู้อื่นมีชาติกำเนิด ความเป็นอยู่ และภาระหน้าที่อย่างไร ไม่ลืมตนเองจำเป็นต้องประกอบด้วยการไม่ลืมตนของผู้อื่นด้วย ไม่เช่นนั้นก็จะปฏิบัติให้ถูกต้องไม่ได้ ความลืมนั่นลืมนี่ยังเป็นความเสียหาย ยังพยายามแก้ไขกันอยู่เสมอ ยังรำคาญใจกันอยู่ด้วยเสมอ ของมีค่าที่หายหกตกหล่น เกิดจากความลืมเป็นอันมาก การพลาดโอกาสดีๆก็เกิดจากความลืม ไม่มีคนไม่มีประโยชน์อยู่ในความลืมเลย นอกจากความลืมทุกอย่างเดียวที่พอจะเป็นผลดีแก่จิตใจได้บ้าง ความลืมตนมีผลเสียหาย ยิ่งกว่าลืมนั่นลืมนี่ดังกล่าวแล้ว ความลืมตนเป็นความลืมที่เสียหายอย่างใหญ่ยิ่งที่สุด ฉะนั้นเมื่อมาบริหารจิต จึงต้องสำนึกในความจริงนี้ให้มาก พยายามให้มากที่จะไม่ให้ลืมตน ทำสติให้ดีควบคุมสติไว้ให้สม่ำเสมอ ขณะเดียวกันก็ต้องใช้ปัญญาเพื่อแลให้เห็นกระจ่างชัดถูกต้อง พอสมควรว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ลืมตนไม่ลืมตัวของผู้อื่น รู้จักตนให้ถูกต้องและรู้จักผู้อื่นให้ถูกต้องด้วย ความไม่ลืมหรือความรู้จักอย่างถูกต้องนี้เท่านั้น จะช่วยชี้ให้เห็นทางปฏิบัติที่ถูกที่ชอบ ไม่ประพฤติตนผิดผิดถูกถูกต่ำไปบ้างสูงไปบ้าง เป็นหงส์ลงเกลือกกลั้วกับฝูงกาบ้างเป็นกาพยายามคลุกคลุกตีตีเสมอกับหงส์บ้าง ล้วนเป็นความไม่ถูกทั้งนั้นให้ผลเสียหายทั้งนั้น และจะไม่เป็นผลเสียเฉพาะตน แต่จะเป็นผลเสียกว้างขวางแก่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ความลืมตน ไม่ช่วยให้คนอยู่ในฐานะสูง เป็นคนน่าเคารพน่าศรัทธา ในความอ่อนน้อม อยู่ในหมู่ผู้อยู่ในฐานะต่ำต้อย ความลืมตนไม่ช่วยให้คนอยู่ในฐานะต่ำ เป็นคนน่าเคารพน่าเกรงขามในความตีตนเสมอกับผู้อยู่ในฐานะที่สูงที่แตกต่างกันมาก แม้เจ้าตัวผู้ลืมตนจะรู้สึกเช่นนั้นก็ตาม แต่ในสายตา ของผู้มีสติปัญญา มีความรู้ความควรไม่ควร ย่อมไม่เห็นเช่นนั้นด้วย จะเห็นความลืมตน และจะเกิดความรู้สึกขัดแย้ง ความไม่เห็นดีไม่เห็นงามตามไปด้วย แต่ถ้าไม่ลืมตนปฏิบัติให้เหมาะกับภาวะและฐานะของตน ไม่ว่าจะต้องการความนิยมสรรเสริญหรือไม่ก็ตาม ผู้มีสติมีปัญญาย่อมนิยมยกย่อง ไม่ติฉิน ผู้มาบริหารจิตพึงสำนึกในความจริงนี้ และพยายามตั้งสติไว้อย่าลืมตนแล